สวัสดีพี่น้องปองปายจ๋ามามื้อนี้จะมาเก็บไอ้ต้นผักเสี้ยนคือที่ได้สัญญากับเพื่อนๆไว้เนาะจ้ะเนาะ เก็บยาวไปเพื่อนๆ คุณลุงพาออกมาลมแห้งๆเด้อจ้ะ ยอดอ่อนๆเพื่อนๆ สิเอาอันไปดองน่ะนะ มึง ใส่ถุงไป คุณลุงมาถือถุงให้จ้ะยอดอ่อนอีหลีจ้ะ หักดังเปาะเปาะว่าซั่น มันน่ะ
Ist eingeschaltet oder was?
จนนะ ยอดงามงามเด้อเพื่อนๆ เอาถุงมาใส่เต็มถุงนี่ก็กลับบ้านแหละจ้ะ
Wo bin ich da oben? Was jetzt da? Jetzt sehen es wieder. Spiegel so komisch.
เพื่อนยอดงามงาม โอเคเห็น สวยเลือกได้เด้อจ้ะเด้ออันใดบ่งามก็บ่เอานะเพื่อนๆเนาะ ฟังเสียงเด็ดแน่ปัวปัวปัวว่าซาน มีแต่ยอดอวบๆเพื่อนๆ ถ้าเปรียบถึงยอดก็คือเปรียบถึงอาต้อยแหละเนาะ ยอดอวบจ้ะเบิ่ง ใบอันนี้เขาเนี่ยเอาไปกินแกล้มกับ อิหยัง หมูกระทะแซ่บเด้อเพื่อนๆ คุณลุง ไปสำรวจ ตรงที่คุณลุงยืนน่ะก็สิเป็น ป่าอย่างเนาะ ป่าต้นกระเทียมเอ้ยกระเทียมป่านะจ๊ะเนาะ ให้เบิ่งกันยาวๆเลยจ้ะ เอาแต่ยอดอ่อนๆยอดไม่อ่อนไม่เอาเด้อจ้ะเด้อ ยอดงามๆ วันธรรมดาลูกชายเฮ็ดงานน่ะนะคุณลุงขาก็ยังบ่หายดีดอกจ้ะ อยากพาออกมา บอกว่ามันแดดดีมื้อนี้ล่ะกะ ทั้งอาทิตย์นี่กะสิหนาวเนาะมื้ออื่นนี่ ลมจ้ะลมฝนพายุสิเข้าเนาะเพิ่นย้าน บ่ได้พาออกมาย้านมันแก่เบิดจ้ะ มือหนึ่งใส่ถุงมือมือหนึ่งบ่ใส่เพื่อนๆยอดงามงาม ลมเย็นมากๆมื้อนี้7 องศาด้วยจ้ะ อากาศเย็นนิดๆเพื่อน เบิ่ง
Den Kopf sehen. Oder nicht?
ยอดอ่อนๆเพื่อนๆ ไม่อ่อนไม่เก็บด้วยจ้ะ ยอดขนาดนี้กำลังกินจ้ะอาต้อยมักยอดขนาดนี้นะ ลักษณะเดี๋ยวอาต้อยสิเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปบ้านอาต้อยสิเบิ่งอีกเทื่อนึงมันจังสิแจ้งกว่ากันเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวอาต้อยสิไปรีวิวให้เบิ่งว่ายอดก็เป็นแนวใดดอกก็เป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ
Ja, hol den um jetzt.
ไลวัดโคตร
Geh.
วัดเทนโคตร
Ich geh.
ห้วยพ่อรอสิ คนแห่งยาน <laughs> อาต้อยเขาป้าผู้เดียวอาต้อยยานตัวลุงเขามักย่างไก่อาต้อยนะ ต้นกำลังอ่อนๆกำลังเป็นตะกินด้วยจ้ะเพื่อนๆเฮ้ยกล่องอาจสิขยับนิดนึงจ้ะขอโทษด้วยจ้ะ จ้ะเพื่อนๆจ้าผักเสี้ยนฝรั่งเนาะต้อยก็ไปได้มาแค่นี้จ้ะเดี๋ยวต้อยก็สิดองนิดหน่อยเนาะ ดองพอกินจ้ะเก็บมานิดเดียวแล้วเดี๋ยวต้อยสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะสิมาให้เบิ่งว่าดอกใบเขาเป็นจั่งใดสำหรับเพื่อนใหม่ มือใหม่ที่กำลังหัดเก็บเนาะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ้านี่ก็สิเป็น ก้านเขาเนาะจ้ะเบิ่ง ใบเขาสิเป็นหยักๆจ้ะกลิ่นเขานี่ ถ้าเฮาขยี้ดมมันสิออกเป็นกระเทียมนิดๆกลิ่นเขาสิเป็นกลิ่นกระเทียมบ่แห้งคือต้นกระเทียมป่าดอกจ้ะเดี๋ยวต่อสิเบิ่งเนาะให้เบิ่ง ที่เขาออกดอกเนาะจ้ะนี่ดอกเขาประมาณนี้จ้ะ นี่ก็สิเป็นหน้าใบเขาเด้อจ้ะเด้ออาต่อสิเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะ หลังใบเขาสิเป็นลักษณะนี้ สังเกตเบิ่งง่ายจ้ะนี่จ้ะ ก้านเขาสิเป็นก้านใบแยกจ้ะใบเดียวเนาะสังเกตง่ายจ้ะ รสชาติเขาสิออกที่กินดิบๆนี่สิออกขมเอาต่อยมักเอามาห่อไอ้หมูย่างเกาหลีจ้ะ ถึงสิไปลวกแล้วมันก็ขมจ้ะมีทางเดียวที่สามารถเฮ็ดให้กินได้แซ่บที่สุดคือเอาไปดองเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวต่อยสิหาเบิ่งยอดที่ออกดอกแล้วเนาะ อันนี้ก็เริ่มออกดอกนิดๆจ้ะเดี๋ยวต่อยให้เบิ่งนี่ ใบก็ลักษณะนี้เลยจ้ะหลังใบก็สิเป็นลายๆจ้ะ สิเป็นนูนๆก้านเขานี่สิเป็น ข้างหน้านี่สิออกเป็น แบนๆนิดๆจ้ะเบิ่ง ข้างหลังสิออกเป็นตุงๆเด้อจ้ะเป็นโค้งๆนี่จ้ะ สังเกตง่ายจ้ะ ฝรั่งเขาก็สิเอามาใส่สลัดกินเนาะแต่เขาก็เอาบ่จักใบดอกจ้ะเพราะว่ามันมีรสชาติขมถึงสิเอาไปลวกแล้วความขมก็ยังติดปากอยู่เด้อจ้ะเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาต้อยแหน่เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า